ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเฟิร์สจะมาเล่นเกม TUKONI นะคะ ซึ่งเป็นเกมที่น่ารัก น่ารัก แล้วก็ฮีลจิตใจเฟิร์สในช่วงที่แบบรู้สึกแบบ negative กับตัวเองมากๆเลยนะคะ ก็เลยอยากให้ทุกคนเนี่ยพลังบวกไปกับเกมนี้ด้วยกันนะคะ โอเคค่ะ ก่อนที่จะดูเนี่ยฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้เฟิร์สด้วยนะคะ ไปกันเลยค่ะ ก็คือตัวเกมนะคะ จะเป็นน้องแรคคูนละกัน คือน้องเนี่ยจะออกไปประจนภัยในป่านะคะ ก็เลยจะให้เราเนี่ยทำตาให้น้องนะคะ ซึ่งตอนนี้ในกระเป๋าน้องอ่ะจะคล้ายๆกับผลโอ๊กเนาะ ก็จะมีสมุดเมื่อกี้ที่น้องได้หยิบเข้ากระเป๋าไปแล้วเนาะ และนี่เฟิร์สกำลังจะชงชาให้น้องนะคะ ก็ให้น้องไปเอาน้ำจากใบไม้เนาะ แล้วก็มาต้ม ระหว่างนี้ก็พักรอนิดนึง แล้วเราก็จะเปิดสมุดเพื่อดูว่า เอ๊ะ ทำชาเนี่ยมันต้องทำยังไงบ้าง ก็คือจะต้องมีดอกไม้หรือว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ ผลไม้ละกัน แล้วก็ถุงชานะคะ ก็คือผลไม้อยู่นี่น้องก็จะเก็บใส่กระเป๋าตามที่เราบอกนะคะ แล้วก็มีถุงชา แล้วก็เฟิร์สจะผสมดอกไม้กับถุงชา ก็จะกลายเป็นถุงชาที่มีดอกไม้อยู่ ใส่ชาลงไปในน้ำอุ่นๆไป พร้อมเดินทางกันแล้ว ไปดีกว่า ก็ไปผจญภัยเนาะ แล้วก็เก็บของต่างๆตามทางไปเรื่อยๆอ้าว เจอเห็ด เสร็จฉันละ เอ๊ะ แต่ใครนั่งอยู่ตรงนั้นน่ะ โอ้ คุณหมูป่านี่ เออ สวัสดีค่ะ เป็นไรหรือเปล่าคะ เออ พอดีฉันเดินเก็บเห็ดมา แต่ว่าตะกร้ามันขาดไปหมดเลยเนี่ย เห็ดก็เลยกระจัดกระจายเต็มไปหมดเลย เธอเห็นไหม เฮ้ย คราวนี้ฉันก็กลับบ้านไม่ได้แล้วสิ ฉันจะต้องซ่อมตะกร้า แต่เธอพอจะมีเวลาว่างซ่อมซ่อมตะกร้าให้ฉันไหมล่ะ ก็ได้นะ เดี๋ยวขอเปิดคู่มือแป๊บนึง ก็ไม่ได้ยากนี่ ก็ของที่เรามีกันทั้งนั้น อ่ะ ฉันซ่อมให้เธอแล้วนะ เย้ ขอบคุณมากนะ อ่ะ เห็ด ไว้เป็นของขวัญนะจ๊ะ ขอบคุณมากจ้า ครับ เออ เดินทางดีๆแล้วกัน เอ อุ้ย ไม่ได้ทำนะ ไม่ได้ทำ โอ้ อะไรอ่ะ อุ๊ย มันต้องปลิวแน่ๆ เก็บก่อน ว้าว ข้างล่างสูงจังแฮะ ต้องลื่นตกแน่ๆ เราจะข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งได้ยังไงนะ โอ้ เมื่อก่อนมันเคยมีสะพานรากไม้นี่นา เอายังไงดีนะ หรือจะขอความช่วยเหลือจากคุณกระรอกดี เอ๊ะ แต่แผ่นมันหลุดไปแล้ว อ้อ เราเก็บไว้นี่นา แปะได้ไหม อืม ก็ได้นะ เอ๊ะ ต้องโทรหาคุณกระรอกงั้นเหรอ ได้สิ เออ พอดีฉันกดผิดน่ะ เอ๊ะ ไม่เห็นติดเลยแฮะ โอ้ ตรงนี้มีสายที่ห้อยอยู่ เอาอันนี้มาคุยได้ไหมนะ โทรหาคุณกระรอก ใบไม้ ใบไม้ ก็ดอกไม้ ติดไหมนะ ฮัลโหล ใครอ่ะ โอ้ อยู่หน้าประตู เปิดประตูให้หน่อยครับ คุณแม่กระรอกพอดีผมจะข้ามไปฝั่งนู้น แล้วมันต้องใช้สะพานรากไม้ แต่สะพานมันหัก ทำยังไงดี อืม มีเห็ดไหมล่ะ โอ้ ถ้าเห็ดผมมีครับ นี่ครับ ไหนดูสิ โอ้ เห็ดตกไปแล้วอ่ะ สงสัยต้องใช้เห็ดมากกว่านี้ แล้วก็เห็ดพิษด้วยนะ ย้ำเห็ดพิษด้วยนะ โอเคครับ แต่ผมกลับมาครับ อืม ก่อนจะไปขอนั่งจิบชาก่อนดีกว่า ชานี่ดีชะมัดยากเลย ตรงนั้นมีเห็ดที่มีก้อนเมฆด้วยนี่นา ลองไปดูหน่อยละกัน แต่จะเอาเห็ดมากมายนั้นมาจากไหน เห็ดเกิดจากอะไรนะ เห็ดเกิดจากความเหงาที่ทำให้รู้ว่ารักเธอเท่าไร โอ้ ไม่ใช่หรอก ฝนตกหนักมาก กลับบ้านดีกว่า กลับบ้านดีกว่า มีเห็ดขึ้นที่นี่เต็มเลยนี่ งั้นไปเก็บเห็ดก่อนดีกว่า เผื่อจะได้ข้ามไปฝั่งนู้น แวะดื่มน้ำอีกสักนิดละกัน มันน่าจะรู้สึกดีขึ้นนะ ไปละ ลองไปหาคุณแม่กระรอกดูดีกว่า ได้ไหมนะ คุณแม่กระรอกฮะ ผมมี เห็ดพิษมาให้แล้ว ตาเธอล่ะ ทำอะไรอะคะ ก็เลี้ยงเห็ดไงจ๊ะ อืม อันนี้ไม่น่า แล้วก็อันนี้ไม่น่า อันนี้ไม่น่า อันนี้ละกัน โอ้ โอ้ ได้แล้วฮะ โอ้ ขอบคุณคุณแม่กระรอกมากเลยนะ นั่นแหละค่ะทุกคน เกมก็จบลงอย่างสมบูรณ์แบบ น้องและคุณก็สามารถที่จะข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งเพื่อที่จะ ไปผจญภัยโลกกว้างได้นะคะ ก็เนี่ยมันก็ฮิลเนาะ แล้วก็ภาพเกมก็น่ารักด้วย ถ้ายังไง ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ เฟิร์นเล่นเป็นยังไงบ้างก็คอมเมนต์ มาคุยกันได้นะคะ โอเคค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ